จ้ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมทุกท่านเรามาพบกันต่อนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณสูตรนะคะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นวันที่ 17 นะคะพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะสำหรับผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ได้ออกรางวัลแล้วนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะลดไปเยอะนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้นะคะสำหรับสูตรคำนวณของเรานะคะท่านผู้ชม จะขออภัยด้วยนะคะสำหรับแนวทางการคำนวณของเรานะคะแล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะสู้ๆนะคะท่านผู้ชมขอมาเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณสูตรของเรานะคะก็จะคิดค้น การคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเราเดินไปดูกันนะคะท่านผู้ชมจะขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่านนะคะ จะสำหรับวันนี้ก็ขอแนะนำแนวทางที่ สูตรคำนวณที่เข้านะคะทางเราจะเอามาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะท่านผู้ชมจะ สูตรคำนวณที่เข้านะคะทางเราจะนำมาคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดหน้านะคะคืองวดประจำวันที่1 ธันวาคมนี้นะคะท่านผู้ชม จะเรามาดูกันนะคะว่าแนวทางการคำนวณของเราแนวทางเก่านี้ก็มี สูตรอะไรบ้างนะคะท่านผู้ชมจะนำมาคำนวณให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะเรามาดูกันนะคะท่านผู้ชม รวมกันสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลคำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ จ้ะขอชี้แจงผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลก่อนนะคะท่านผู้ชม สำหรับผลของสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ พศ 2564 นะคะท่านผู้ชมได้ออกรางวัลแล้วนะคะผลรางวัลนะคะรางวัลที่ 1 นะคะในงวดนี้ออกนะคะ032761 032761 รางวัลเลขท้าย2ตัวในงวดนี้ออก57นะคะท่านผู้ชม57นะคะ รางวัลเลขหน้า3ตัวนะคะในงวดนี้ออก648 471 648 471และสำหรับรางวัลเลขท้าย3ตัวในงวดนี้นะคะ844 245 844 245นะคะ ทั้งหมดนี้คือผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้ได้ออกรางวัลแล้วนะคะท่านผู้ชมสำหรับวันนี้ก็เป็นวันที่ 17 นะคะวันที่เริ่มการคำนวณสูตรให้ท่านผู้ชมได้รับทราบต่อนะคะท่านผู้ชมงวดหน้าคืองวดประจำวันที่ 1 ธันวาคมนะคะท่านผู้ชม แนวทางการคำนวณของเราในวันนี้นะคะท่านผู้ชมขอแนะนำสูตรหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันต่อนะคะแนวทางนี้ก็ผ่านมาแล้วในงวดประจำวันที่ 16 พฤศจิกายนนี้เพราะฉะนั้นเรามาดูกันต่อนะคะว่าการคำนวณของเรานี้นะคะจะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมในงวดหน้านะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณหาเลขเด่นหลักร้อยบนของเรานี้นะคะท่านผู้ชมเอาตำแหน่งของหลักหน่วยล่างนะคะบวก1บวก1นะคะท่านผู้ชม งวดที่แล้วทางเราคำนวณได้เลขเด่นนะคะเลข5เลข6และเลข7นะคะท่านผู้ชมผลรางวัลได้ออกมาแล้วนะคะรางวัลที่1ในงวดนี้นะคะท่านผู้ชม3ตัวบนออก761นะคะ761คืองวดประจำวันที่16พฤศจิกายนที่ผ่านมานะคะเพราะฉะนั้นสำหรับเลขเด่นการคำนวณหลักร้อยบนในงวดนี้เข้าตัวเลขเด่นเลข7นะคะท่านผู้ชมเลข7ในการคำนวณเข้ามาในตำแหน่งของหลักร้อยบนตามสูตรนะคะ3ตัวบนออกมาแล้ว761นะคะท่านผู้ชมคืองวดประจำวันที่16พฤศจิกายนนี้ เรามาดูกันต่อนะคะว่าสำหรับแนวทางการคำนวณของเราในงวดหน้านะคะจะผ่านอีกหรือไม่นะคะท่านผู้ชมทางเราจะคำนวณหาเลขเด่นให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะสำหรับตำแหน่งหลักร้อยบนของเรานะคะท่านผู้ชม การคำนวณสูตรเป็นเพียงแนวทางในการหาตัวเลขเท่านั้นไม่มีใครทราบได้ว่าผลลัพธ์ในอนาคตจะออกตัวเลขอะไรนะคะขอให้ท่านผู้ชมรับใช้โดยความระมัดระวังขอให้มีสตินะคะก่อนจะนำสูตรไปใช้ จะเรามาเริ่มทำการคำนวณด้วยกันนะคะท่านผู้ชม หลักหน่วยล่างนะคะท่านผู้ชมในงวดนี้เลข7นะคะท่านผู้ชมเลขเด่น7นะคะ7บวก1นะคะได้8 8บวก1นะคะได้9จากสำหรับผลออกเรามารอลุ้นกันนะคะท่านผู้ชมแนวทางในงวดหน้านะคะคืองวดวันที่1ธันวาคมพ.ศ. 2564 นี้นะคะท่านผู้ชม จ้ะสำหรับวันนี้ เป็นวันที่เริ่มการคำนวณสูตรของเรานะคะท่านผู้ชมทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วนะคะสำหรับเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้นะคะเลข7เลข8และเลข9นะคะท่านผู้ชมจ้ะสำหรับตัวเลขเด่นหลักร้อยบนในงวดประจำวันที่1ธันวาคมนี้ทางเราคำนวณได้เลขเด่นมาแล้วเลข7เลข8และเลข9นะคะท่านผู้ชมขอฝากท่านผู้ชมด้วยนะคะเรามาลุ้นกันนะคะว่าสำหรับสูตรคำนวณของเราที่เดินตอนนี้จะผ่านอีกหรือไม่ในงวดหน้านะคะท่านผู้ชมจ้ะเรามารอลุ้นกันนะคะ คำเตือนแนวทางที่ให้เป็นการคำนวณทางคณิตศาสตร์เท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ สำหรับแนวทางการคำนวณของเราขอให้ท่านผู้ชมทุกๆท่านโชคดีนะคะเฮงๆรวยๆทุกๆท่านนะคะสวัสดีค่ะ